สบายสบยหลับตาเบาๆพอสบายสบายให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร,ร่างกายของเราผ่อนคลายทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสรไร้กังวลในทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับทินเนือ้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ใจนิ่งอย่างเบาๆสบายสบยจะตรึกระลึกนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ อย่างสบายานึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหยุดใจนิ่งเบาๆวางเบาๆสบายถ้าเราฝึกกันทุกวันทำใจใคุ้นเคย กระสูนกลางกายฐานที่เจฝึกกันทุกวันปรับกันไปเรื่อยๆเ,เราก็จะคุ้นเคยกับการวางใจที่ศูนส์กลางกายฐานที่เจ็ดถ้าใจมันก็จะนิ่งง่ายขึ้นนิ่งง่าย แต่เดิมฝึกใหม่ๆก็มีความฟุ้งอยู่มากบ้างน้อยบ้างแต่พอเราฝึกไปบ่อยๆความฟุ้งนั้นมันก็จะหมดไปเองจะก็จะเหลือก็แค่ความตั้งใจมากเกินไปซึ่งทำให้เกิดอาการตึงเครียดที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อตอนนี้เราก็ต้องผ่อนคลาย ทบทวนหลักวิชาก็จะตั้งใจมากเกินไปมันก็เติงถ้าย่อนเกินไปมันก็เผลอแล้วก็ปรับเอาให้มันพอดีพดีพอดีสังเกตโดยที่เราพึงพอใจแม้จะไม่เห็นอะไรก็ตามมันจะเกิดความพึงพอใจ ว่าจะต้องวางใจอย่างนี้หยุดใจอย่างนี้อยู่นิ่งๆอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆใจมันก็จะนิ่งเข้าไปนะิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งโน่มเบาถ้าถูกวิธีมันก็จะโลง่งตัวโลง่ง โปร่งเบาสบายสบายในระดับที่เราเกิดความบึงพอใจทำให้กระตือหรือล้นที่จะนั่งในรอบต่อไปแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามนั่นแปลว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละ เราก็รักษาความนิ่งนั้นให้นานขึ้นให้แน่นขึ้นเข้าไปสู่ความนิ่งนี้บ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะนิ่งได้ง่ายขึ้นพอใจมันหยุดถูกส่วนเข้าเราจะรู้สึกว่าเราในใจเรามันจะเกลี้ยงเกลี้ยง เหมือนถูกกลัน่ในบริสุทธิ์และมีความพึงพอใจสูงเพิ่มขึ้นมีปริมาณในความพึงพอใจเพิ่มขึ้นเมื่อเราหยุดได้แล้วมันจะมีความสุขมีปิติมีสุขสบายกายสบายใจอยากอยู่ตรงนี้ไปนาน,น,าน นั่นแหละเราทำถูกวิธีแล้วแหละ้านั่งแล้วเรายังตึงตรงกระบอกตาหน้าภากนิ้วกระดกไหลยกท้องเกร็งแสดงว่าเราตั้งใจมากเกินไปอย่าไปฝืนทำต่อต้องค่อยๆผ่อนลืมตาก้นมาสักนิดหนึ่งแล้วก็ปรับไปใหม่ได้ฝึกกันไปอย่างนี้แล้วจะเดี๋ยวเราก็ จะมีผลการปฏิบัติที่ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆการหลับตาแต่ละครั้งเนี่ยแม้ว่าเรายังไม่ได้เข้าถึงแสงสว่างดวงธรรมหรือกายในกายภายในก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ก้าวหน้าแม้ไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูเนี่ยแค่เราหยุดนิ่งเฉยใจของเราก็จะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อย สักวันหนึ่งพอมันถึงจุดที่ถูกสูนมันก็จะพลุบขึ้นมาเองแหละมันจะสว่างแล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจกับความบริสุทธิ์นั้นวัจัยที่บริสุทธิ์นี่มันมีความสุขมากกว่าใจที่ไม่บริสุทธิ์ที่ถูกเคลือบด้วยเบญจากามทุน ความย็นดีเยลไายในรูปเสียงกิรสมบัติธรมรมลมมันจะมีความแตกต่างกันเลยนะเราจะพึงพอใจกับการหยุดการนิ่งยิ่งแสงสว่างเกิดขึ้นเป็นแ,แสงสว่างภายในก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณแห่งความพึงพอใจ มากเข้าไปเรื่อยๆมันช่วยให้เราติดตามอยากศึกษาอยากเรียนรู้เพิ่มเงินไปอีกใจยิ่งนิ่งนุ่มเบาสบายแสงสว่างนั้นก็จะค่อยๆขยายครอ,อบคลุมไปเราก็จะเห็นจุดกึางกลางแหล่งกำเนิดของแสงสว่างเป็นจุดเล็กๆ ใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศบ้างเหมือนพระจันทร์ในคืนมันเพ็นบ้างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้างตัวตะกรฟองไข่แดงของไก่บ้างมันจะเกิดขึ้นมานั่นแหละคือรัตนภายในเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงทีเดียวเป็นธรรมดวงแรก รัตนะดวงแรกที่เทียกรัตนะเพราะมันใสเหมือนแก้วเหมือนเพชรใสๆที่มีทั้งบูลค่าและคุณคา่าจะใสแล้วหลังจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยให้ทำอย่างเดิมเละหยุดนิ่งใช้ไปเรื่อยๆ ั่งน้ายิ้มยิ้มหลับตาพลิ้มพลิมเน,นไปอย่างนั้นใ,ใจสบายมันยากอยู่ที่หยุดแรกหยุดแรกแรกได้จะยากสักนิดหนึ่งเพราะเราไม่คุ้นเคยกับการหยุดใจไว้ภายในและคุ้นกับการหยุดใจไว้ภายนอกไปที่คนที่สัตว์ที่สิ่งของ ภรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้นหยุดใจไยนอกมันให้แค่ความเพลินๆใช่ไหมเพลินๆหมดเวลาไปวันๆต่ถามว่ามีความสุขไหมมันก็ไม่ได้มีความสุขแต่มันก็เพลินๆมันไม่ทุกข์มันเพลินๆไม่สุขไม่ทุกข์เพลินๆกันไปอย่างนั้นแต่เราคิดว่ามันเป็นความสุข เพราะเราไมา่รู้จักว่าความสุขนั่งมันเป็นอย่างไรจะรู้จักคำว่าความสุขหรือสิ่งที่ความสุขมีนั้นมันต้องหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งคำคำนี้จึงจะปรากฏเกิดขึ้นหรือเข้าถึงคำความหมายที่แท้จริงของคำว่าความสุขเข้าถึงจิตวิญญาณและความเป็นสุขเนื้อหนังของความสุขเปใจหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปท้อกันในกรณีที่เรายังทําไม่ได้ยังไม่เป็นมระเด็บแลว่าเราจะทําไม่ได้ตลอดชาติแต่ฝึกไว้บ่อยๆนั่งไปทุกวันในอริยบทอื่นยืนเดินนอนก็ทําความคุ้นเคยกับการวางใจเบาๆนึกเบาๆ แต่ใจเบาๆในกลางท้องโดยไม่กดลุกในตาเนี่ยเราฝึกทำความคุ้นเคยต้องอาศัยการฝึกนะันลูกนะ้าต้องฝึกย่อยู่จะให้มันเป็นมาตั้งแต่เกิดมันคงเป็นไปได้ยากเราก็ยังไมเ่เห็นมีใครเป็นังนนต้องอาศัยการฝึกกันทั้งนั้นลูกทุกคนอยู่ในวิสัยที่ฝึกได้ที่จะเข้าถึงได้ ไม่อยากนักอะค่อยๆทําไปเนั้นวันนี้เรายังไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้เราดูในกลางกายก็ไม่ได้แปลว,ว่าไม่ก้าวหนะ้าแต่ว่ามันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกไปแล้วก็นั่งนานๆขึ้นนิ่งนานๆเข้าอย่างนี้แค่นี้เท่าน,นั้นแหละมันถึงจะได้มั่ต้องฝึกนิ่งเบาสบา นี้พอถึงจุดที่ใจจะถกศูนย์มันกลวงข้างในแล้วนะเป็นพโพรงมันท่อมัมนหลุมลึกๆเหวลึกๆรือที่ลงลึกๆบางทีลงลึกๆมีความมืดแรงๆหล่านั้นนะจนกระทั่งเราวั่นไหวเพราะเราไม่เคย มีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนมักจะกลัวกันสะดุ้งหวาเสียวว่ามันจะมีอะไรลึกๆในนั้นจะตายหรือชีวิตเราจะสิ้นสุดในวันนี้หรือหรือจะหลุดไปเห็นสิ่งที่มีดีอะไรต่างๆก็จะเกิดความสะดุ้งหวาเสียวก็มีบ้างบางคนแต่ว่าสิ่งที่ลูกคนทำก็คือ อย่าสูญเสียความสงบของใจให้ใจหยุดนิ่งเฉยเฉยอย่างนั้นเรื่อยไปเป็นกลางๆอย่าให้ใจสูญเสียความเป็นก,นกลางๆไม่ยินดียินไล่เนอารมณ์ต่างๆหรือว่าสบการณ์ใ,นในดๆนิ่งต่อไปแล้วมันก็จะผ่านไปแต่ถ้าหากมันวืดลงไปแล้วเราสะดุ้งหวาดเสียว เราก็อนุญาตให้มันหวาดเสียวได้สักครั้งสองครั้งบ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆค,คุ้นไปเพราะมันไม่มีอันตรายอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่พระเดวคุณหลวงปู่ผู้คนพระพิชารารรมกายจะดึงย้ำว่ายุดนี่ให้ใช้ได้ตลอดตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์แล้วก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ แม้แสงสว่างแสงแรกแสงแก้วแสงแรกครั้งแรกมันเกิดขึ้นก็อย่าลิงเลิศใจตื่นเต้นจนเกินไปแต่ถ้าห้ามไม่ได้ก็ช่างมันตอนมันหายไปก็เริ่มต้นใหม่อย่างง,ง่ายๆนี่เป็นสิ่งที่รู้ทุกคนอย่าฟังผ่าน เราไปถึงตรงนั้นจริงๆแล้วเรามัจะลืมสิ่งที่ได้แนะนำเอาไว้ลืมหลักวิชากันหมดก็ถือว่าเป็นปรากฏการธรรมดาไว้ใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งในระดับหนึ่งแสงสว่างภายในมันก็เกิดขึ้นแล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็จะเพิ่งไปแสวงหาคำตอบ มันมันมาจากไหนเป็นอย่างไรนี่ถูกหรือผิดแสงอะไรใครฉายใครส่องใครเปิดไฟหรือลืมเปิดปิดไฟอะไรงี้ให้นิ่งต่อไปเพราะกว่าจะเห็นแสงนี้ได้ครับเราก็นั่งกับมือขึ้นคอแล้วมันไม่ใช่ช่วงที่เรากำลังจะแสวงหาคำตอบอะไร สิ่งที่จะต้องทำก็คือหยุดนิ่งใจใๆอย่างเดิมทำต่อไปนิ่งไปเรื่อยต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเนียบลุกนะฝึกใจให้หยุดนิ่ง